กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็อยู่ผมกับเกมใหม่นะ Chrono Astrea นะอ่านผิดขออภัยด้วย ก็เป็นเกมแนวตั้งนะช่วงนี้มาเยอะมากๆนะก็ไม่ต้องเสียเวลานะไปดู gameplay เลยนะมาถึงก็นี่นะครับผม ผมก็ไม่ได้เล่นก่อนอย่างใดแต่ว่าภาพมันน่ารักนะดูดิ ก็เลยเอามานำเสนอนะภาพสวยดี อ่าช่วงนี้ก็อดทนรอหน่อยนะเกมมันยังไม่ค่อยมีอะไรนะ อืมใกล้จะปีใหม่ก็เป็นอย่างเงี้ยนะจะ soft ไปก่อน อ่าพอหลังปีใหม่แหละเขาจะเปิดกันแบบแข่งกันระนาวเลยนะ ก็มาถึงก็ไม่ต้องมีอะไรมากมายครับผมก็นี่เลยครับเขาก็แนะนำให้เราใส่ skill นะ เนี่ย อ่าภาพค่อนข้างจะดูดีมากนะแล้วก็น่าจะเล่นง่ายด้วยเพราะว่า เนี่ยจะมี skill ตรงนี้อยู่เห็นไหมเออ อ่าเขาบอกโอเนี่ยมาถึงก็ auto ได้ตั้งแต่หัววันเลยนะ ก็เป็น เอ เอฟ เค เนาะเออเอ้ยไม่ใช่ดิ idle นะ idle นะ นี่ภาพค่อนข้างจะดูดีนะ skill สวยงามมาก มาถึงก็ เป็นสงครามตัวอย่างนะว่าเฮ้ย อ่าเราอยู่พรรคไหนเจอใครนะอยู่ก๊กไหนเราไหน อันนี้ก็จะสอนเบื้องต้นนั่นแหละนี่ตอนนี้ก็มาห้าตัวแล้วเนี่ย นัวเนียได้เลยครับผมก็ตอนนี้ยังกดคูณสองไม่ได้นะเอ้ยได้ว่ะ <laughs> โอ้ยังไวนะ ค่อนข้างจะเล่นง่ายตัวละครสวยงามนะผมแต่ถ้าเราอยากดูแบบ สกง skill แล้วก็กดคูณสองลงมาหน่อยนะ เออไม่งั้นมันจะเนาะ ไม่ทัน นี่ฮะดูนี่สกง skill ของตัวที่ มันอ่า เขาเรียกว่าอะไรฉากแรกเนาะ ค่อนข้างจะสวยงาม slow ไปหน่อยป่ะ <laughs> โหลดได้นะทั้ง iOS และ Android นะใน store ไทยนะผม ลิงก์โหลดเดี๋ยวทิ้งไว้ให้มันมีโค้ดด้วยนะเต็มเลยนะผมนะ เดี๋ยวจะแปะโค้ดไว้ข้างใต้ description ด้วยนะใครก็ ไม่เคยลองสัมผัส ก็มาลองเล่นก่อนได้นะ ใครเบื่อเบื่อทางซานก็มาลองเล่นเกมนี้ได้ โอเคประมาณนี้ครับผม ฉากแรกในการต่อสู้ก็ห้ำหั่นกันแบบอย่างเมามันเลยทีเดียวเชียว นี่ฮะพอมาถึงปุ๊บก็เนี่ยครับผมโอ้ยอย่างเท่นะฮะ อันนี้เป็นชุดอีกอีกชุดหนึ่งนะฮะตะกี้เป็นชุดของ อะไรไม่รู้เป็นลุมเขานะฮะห้าตัวนะฮะ นี่ครับผม เราใช้ skill ได้นะแต่ว่าเราปล่อย auto ไปแล้วง่ายดี นี่ผมภาพสวยนะ แต่บางคนก็ชอบแนวตั้งนะเพราะว่า ใช่ไหมล่ะ เออมันเล่นง่ายไง เอออันนี้ก็ธรรมดาไปนะผม ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง mtogame ด้วยนะฮะก็ยังไงก็จะเอาเกมใหม่ๆมาเรื่อยๆเลยนะครับผม เนี่ยผมก็นี่ก็ ใส่ของนะอย่างที่เขาแนะนำไป ไม่มีระยะหรอกครับอ่าภาษาไทยไม่มีนะผมสังเกตเลยแล้ว นี่ก็ใส่ไปนะนี่จะมีช่องเหมือนช่องรูนเนาะ แล้วก็ใส่เข้าไปนะฮะ ตามที่เขาแนะนำไปนะแต่ว่าเล่นไปเรื่อยๆแหละเราจะถึงจะใส่ได้เยอะกว่านี้นะ อันนี้ก็มีช่องเดียวก็นี่เป็นอ่า status ตัวละครนะน่ารักด้วยนะอย่าบอกนะว่ามันแถมสองตัวนี้ไม่ให้เรา อ่ะแล้วก็ไปที่ camping อย่างที่เขาบอกไปนะผม อ่าอันนี้แล้วก็ อ่า battle นะ ขอทำพื้นสีน้ำเงินไว้เพราะว่าฉากไม่ได้โหลดมาเพราะว่า เออเอาสีน้ำเงินนี่แหละไม่ แสบตาเท่าไหร่นะ ก็จะเน้นตัวตรงกลางเกมอย่างเดียวนะแนวตั้ง ให้ดูว่าเอ้ยมันน่าเล่น ผมว่ามันเท่ดีนะไอตัวเนี้ยผู้ชายเนี่ย เนี่ยจะมี skill หนึ่ง skill สอง skill สามแล้วก็ถ้าใครเล่นในมือถือมันรูดได้สบายเนี่ย auto ไปเลยครับผม อ่าผ่านสามดาวได้ของมาเหมือนเดิมนะ เหมือนเกมทั่วๆไปเนาะ อ่าแล้วก็เนี่ยเพิ่ม level up เนี่ย ตืดๆเนี่ยต่อไปก็คงเนี่ย มันให้แค่นี้เอง ก็ค่อนข้างจะดีแจก heal กับ damage มาให้นะกึ่งกึ่งแท้งนะผม อ่าแล้วเกมก็สีสันสดใสด้วยนะ เล่นแบบคลายเครียดนะ <laughs> เดี๋ยวเราเกมยักษ์ใหญ่ก่อนนะเดี๋ยวจะเอามาแนะนำอีกนะ อันนี้ก็เล่นไปแก้เซ็งนะแต่ว่ามันไอพวกเกมพวกเนี้ยนะ เออมันมีหลายหลายโหมดมากนะมีโอ้โหเยอะแยะไปหมดนะผม มีทุกอย่างให้เราเลือกสรรเนี่ยนะโหมดต่างๆนะผมค่อนข้างจะแน่นนะ เออมีว่าจะเป็น summon เนี่ย camping เนาะ Conquest Arena สำรวจเขาวงกต tower อะไรพวกเนี้ยมีหมดแหละนะฮะ อ่าอันนี้ผมก็เอาตัวอย่าง gameplay มาให้ดูเนาะ เออเดี๋ยวผมทิ้งพวกมันมีโค้ดแบบโอ้โห เขาแจกโค้ดเยอะมากนะ แล้วตัวละครมันเท่ไงแบบเออผมเห็นแบบไอ้เหี้ยแนวตั้งบางบางตัวก็แปลกๆอ่ะเออบางเกมก็แปลกๆแต่อันเนี้ยดูดิ เกมนี้มันทำดีเพราะอะไรรู้ไหมผู้สร้างมันแบบอื อ่านี่แจกแท้งมาให้แล้วครับผม ผู้เอ่อคนสร้างเกมนี้ค่อนข้างจะชื่อดังอยู่นะ อ่ะก็นี้ก็เอาแท้งเข้าไป คือแนวญี่ปุ่นน่ะมันชอบเป็นอย่างนี้นะผม คนญี่ปุ่นชอบแนวตั้งนะ รู้สึกผู้สร้างจะชื่อว่า เอ้ยเคยทำเกมอะไรวะ Lunar Story อะไรประมาณนี้นะผมเนาะ ประมาณนั้นนะ ทำดีนะ น่าสนใจนะแต่เป็นแนวตั้ง ผมว่าอยากให้พวกเนี่ยพวก idle พวก เอ เอฟ เค อะไรก็แล้วแต่ ทำเป็นแนวนอนบ้างครับมันน่าเล่นนะเพราะว่ามันมีระบบครบทุกอย่างนะ อืมแล้วก็สายฟรีก็เล่นไปเรื่อยๆอ่ะ อยากเก่งก็เติมตังค์แค่นั้นเองนะตอนนี้ก็ระบบเกมก็เปิดมาค่อนข้างจะเยอะแล้วนะตอนนี้ อ่า เห็นไหม ได้ตัวนี้มา อย่างเท่นะครับผม แบกปืนใหญ่กว่าตัวเราเองนะ เฮ้ยอันนี้เท่ว่ะอันนี้อุ้ยอันนี้แจกสี่ดาวเลยครับผม เฮ้ยเขาบอก reroll ไหม เออ อันนี้ค่อนข้างน่ารักแล้วก็ reroll ได้เราไม่เอานะฮะ เอ้ยมี reroll ได้ด้วยเหรอ เสียพันห้าร้อยบาทเลยนะเนี่ย <laughs> ไม่ต้องรีแล้วครับผม เอาก็รีได้นะมันก็ยังให้รีอยู่นะเนี่ยนะฮะ เอออันนี้ไม่เท่นะฮะ ปังเข้าให้ เอ้ยอันนี้น่าสนใจนะฮะอย่าบอกว่าสูงสุดสี่ดาวนะผม อ่า อันนี้น่าสนใจเว้ย เอ้า ทำไมไม่ให้เลือกสักทีอ่ะ <laughs> เออเว้ย แปลก อ่าเลือกอันนี้แล้วกันนะฮะน่ารักดี confirm ไป อ่ะตอนนี้เราก็มาจัดทีมเนาะ อันตอนนี้มีแค่แท้งนะฮะ อันนี้ login เจ็ดวันได้อะไรไปก็ ปกติของเราเอ้ของเกมเนาะ อันนี้ก็สามสิบวันยี่ อ๋อวันที่ยี่สิบแปดได้ เอ เอส อาร์ หนึ่งตัวด้วยนะฮะถ้าใครเล่นจริงจังก็จัดไปนะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะฮะ อ่ะตอนนี้มันเลือกสอนเราแล้วแล้วก็ จัดฮีโร่ก่อนเลยนะครับผม ตัวนี้เราเก็บไว้ก่อน อ้าวมาใส่ตรงนี้ นี่ครับผม นี่ฮะแล้วก็ตัวนี้น้องคนนี้น่ารักดี ใส่ไปก่อนห้าตัวนี้ครับผมแท้งด้วย ประมาณนั้นนะ แล้วก็ดูซองจดหมายแจกโอ้ยแจกคัมภีร์เว้ย อ่าแจกเศษเหรอ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่า นี่ครับผม อ่า premium shop เปิดช้าๆตรงนี้ อ้าว นี่ไงมันแจกมาห้าใบครับผม อ่าถ้าอันนี้ต้องพันเพชรถึงจะได้เฮ้ยค่อนข้างจะใช้เพชรไม่ค่อยเยอะนะเนี่ยมาถึงก็แจกหกร้อยเพชรแล้วแล้วก็ อ่าหาอีกสี่ร้อยเพชรก็ summon ได้แล้ว อันนี้ลองดูครับผม เผื่อได้เกลือนะฮะ อืมสมใจอยากครับผม <laughs> แต่โค้ดมีเยอะนะ อ่าถ้าใครเล่นจริงจังเดี๋ยวจะทิ้งโค้ดไปให้ด้วยนะใต้ description เออใส่โค้ดก่อนก็ได้นะแล้วก็ ค่อยมาเปิดก็ได้อันนี้ผมลองดูเฉยๆฮะ ห้าใบเกลือหรือเปล่านะ ดูสีไม่ออกเลย อืม โอเคนะครับผม ไม่มีอะไรเลย <laughs> ผมแนะนำว่า เออเก็บไว้ดีกว่านะแล้วก็ เนี่ยมันมีแต่สองดาวนะฮะ อ้าวได้ตัวซ้ำเว้ย สามดาวนะโอเคก็ยังพอพอทนได้เนาะ ไปแคมปิ้งดูตัวละครที่เราเปิดดีกว่านะฮะ อันนี้ก็จะหาของให้เองนั่นแหละนะมีระบบ normal hard ตรงนี้สังเกตดีๆนะอย่าลืมนะแล้วก็ อ่ะแล้วก็ไป create นี่ก่อนเลยนะฮะ หืมไม่ใช่สิ แคมปิ้ง อ่า อ้าว <laughs> ไม่ไปล่ะ เอ้ย ทำไมไม่ไปวะเนี่ยกดแล้วเนี่ยแปลกเว้ย เออ เอ้ยงงนะเนี่ยนะ อ๋อจะไป info ตรงนี้ท่านขวามือ เออ ต้องกด intro หรือ info ตะเกียแล้วก็ขวามือตะเกีย ตอนนี้ผมจะมาดูว่า ตัวใหม่ที่เราได้มา เดี๋ยวผมเล่นเล่นมือดีกว่านะ นี่ตัวน้องคนนี้แม่มดสาวนะฮะอยู่แถวหลัง อันนี้ใช้ไปก่อน จะได้เห็นไหมเนี่ยนะผม เอ้ย อย่าบอกว่าไม่ให้เห็นถ้าไม่ตายของตัวนี้ นี่ไงเจอละ นี่กดใช้ละ ปังเนี่ย <laughs> โอ้โห เนี่ยต้องกดตัวละครด้วยไอเนี่ย skill ตัวละครด้วยนะเนี่ย มันถึงตัวละครถึงจะมาเนี่ยเห็นไหม อ่ะอันนี้ก็กดไป อืมค่อนข้างที่จะ ไอ้เหี้ยสับกันกระจายเลย <laughs> skill ก็โอ้โห เออเพื่อนเราตายก็ยังได้สามดาวนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะเกมประมาณนี้แหละนะก็ gameplay ต่างๆก็ประมาณนี้ กราฟงกราฟิกก็อลังการอยู่นะ แต่ถ้าจะดูตัวละครก็ดูยากเนี่ยกดตรง info ตรงนี้นะผมมันถึงจะเข้าไปนะแล้วดูว่าด่านต่อไปเป็นอะไรแล้วก็กดตรงนี้ไป อ่ะอันนี้ก็กด auto ไปเลยครับผม ก็สังเกตท่าไม้ตายเอาแล้วกันนะฮะนี่ อยากดูตัวนี้ก็ดูว่าเอ้ยมันใช้อะไรปังนะฮะ ประมาณนั้นนะฮะ ผมว่ากราฟิกดูดีนะฮะสำหรับคนขี้เบื่อก็ลองไป เล่นดูได้นะฮะภาพก็โอเคมาก ถ้าเล่นในมือถือผมว่าน่าจะสวยนะแล้วไงก็ ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเกมด้วยก็จะเอาเกมใหม่ๆมาให้เรื่อยๆนะผมก็ ช่วงนี้มันก็อย่างว่าเนาะใกล้ปีใหม่แล้วก็ขอทุกคนเดินทางอย่างปลอดภัยแล้วก็ ระวังโควิดด้วยแล้วก็ทำอะไรก็อยู่บ้านเนาะอย่าออกไปไหนแล้วก็ เดี๋ยวหลังปีใหม่แล้วคงจะมีเกมแล้วเจอกันบ่อยขึ้นนะตอนนี้ก็ ซอบๆกันอยู่เนาะช่วงยังไม่มีเกมอะไรที่ อ่าน่าสนุกเท่ากับถังซานก็ ฝากไปด้วยครับนะกับสำหรับเกมนี้ก็น่าเล่นอยู่นะฮะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม